ครับ
ข่าวการบ้านการเมืองข่าวหน้าหนึ่งของสื่อเนี่ยควรจะเป็นเรื่องของ สงกรานต์คนมาเที่ยวมากน้อยขนาดไหนพื้นที่ไหนจัดอะไรบ้างแต่ปรากฏว่าข่าวหน้าหนึ่งทุกฉบับวันนี้ครับอาจารย์
โดนกลืน
ครับ
โดนกลืนด้วยการเมืองโดนกลืนเรื่องของการปรับครม.พอไปอ่านไส้ในเนี่ยโหเหมือนที่อาจารย์วิเคราะห์ไปเลยฮะว่ารัฐมนตรีโลกลืมคุณต้องเร่งทำงานนะไม่งั้นเนี่ยคุณอาจจะอยู่เก้าอี้ไม่นานไม่นานจริงครับอาจารย์ฮะ โผสะพัดออกมาในหลายตำแหน่งไปหลุดจากวงโคจรไปเลยครับอาจารย์
ครับ ครับผมครับคือเข้าใจว่าเขาคงฟังนะครับที่ผมกับคุณณรงค์ได้พูดเอาไว้
ครับ
ครับก่อนหน้านี้เรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองนะอันนี้น่าสนใจว่าทำไมรัฐบาลจึงเลือกที่จะให้สัญญาณข่าวมาในช่วงสงกรานต์
อ่าฮะ
ซึ่งน่าจะเป็นข่าวอื่น
ครับ
นะครับที่มีความสำคัญมากกว่า นะครับมันก็เลยทำให้พื้นที่ของนะครับเทศกาลสงกรานต์เนี่ยซึ่งมันอยู่ในนโยบายซอฟต์พาวเวอร์เนี่ย
ครับ
มันถูกนะฮะเจือจางไปโดยเรื่องของนะครับการปรับครม.ซึ่งเรื่องนี้น่าสนใจมาก
ครับ
อ่าฮะ
นะครับผมมองว่าเรื่องนี้นะฮะ มันมีอะไรที่น่าสนใจนะครับค่อนข้างมากที่ปล่อยมาในวันสงกรานต์ปล่อยมาในช่วงนี้คือด้านหนึ่งนะผมประเมินว่า กรณีของนะครับการเคลื่อนนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ของสงกรานต์เนี่ยนะครับมันยังไม่หวือหวาเพียงพอตามที่ได้นะครับพูดเอาไว้ก่อนหน้านี้
ครับ
อืม
อืม
นะครับมันก็เลยต้องเอาเรื่องนี้นะครับปล่อยเรื่องนี้ให้กลบนะครับเรื่องของสงกรานต์เอาไปก่อน
ครับ ครับ
แล้วบวกกับนะครับถ้าเราไปดูนะถ้ารัฐบาลให้ความสำคัญกับนโยบายซอฟต์พาวเวอร์จริงๆเทศกาลสงกรานต์นั้นคือซอฟต์พาวเวอร์ในทางวัฒนธรรมที่เราปฏิเสธไม่ได้
ครับ ฮะ
แต่ปรากฏว่านะผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองที่เป็น <laughs> อยู่ในครม.เนี่ยไม่ได้อยู่ในประเทศเลยนะฮะ คนที่ขับเคลื่อนนโยบายเหล่านี้เองไม่ได้อยู่ในประเทศเลย
<laughs> ครับ คุณอนุทินก็ไม่อยู่ไปอยู่ต่างประเทศไปถ่ายรูปอยู่แต่
กลับไป นะฮะกลับไปอยู่ในต่างประเทศแล้วปรากฏว่าเรื่องนี้มันก็ทำให้สังคม
ครับ
นะหรือนะฮะกลุ่มคนที่ต้องการที่จะมีความคาดหวังต่อนโยบายนะครับซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยเขาสื่อตั้งคำถามว่า
ฮะ อ่า โอ้รองประธานซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยบอกเชิญชวนต่างชาติมาเที่ยวไทย
รัฐบาลเองก็ ยังไม่ให้ความสำคัญเลยนะฮะนั่นคือประการที่หนึ่ง
อ่าฮะ
มันจะนะครับบวกกับก่อนหน้านี้ที่เราเคยคุยกันเอาไว้เราดูแล้ว
ครับ
7-8 เดือนเนี่ยรัฐบาลยังไม่เห็นผลอะไรในทางรูปธรรมเลยในการดำเนินนโยบายสาธารณะ
อือฮึ
ที่สัญญาเอาไว้กับประชาชน ประการต่อมานะครับตัวกระแสของท่านนายกก็ดี
ครับ
หรือว่าคุณอุ๊งอิ๊งก็ดีรวมทั้งแกนนำสำคัญของรัฐบาลนะครับกระแสนะครับไป ประกูไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีก็คือพยายามแล้วก็ไม่ฟื้นแม้กระทั่งเอาคุณทักษิณมาเนี่ยหวังใจว่าจะฟื้น
อือฮึ ครับ ครับ
ปรากฏว่าฟื้นเป็นหย่อมๆเหมือนกับการขึ้นราคาค่าจ้างแรงงานแต่ปรากฏว่าเสียงโห่ร้องมันดังมากกว่า
อะฮะ <chuckles> 10 จังหวัด <chuckles> ครับ
เหล่านี้เขาไม่มีทางออกจริงๆ
อืม
มันมีความจำเป็นจะต้องปรับครม.และการปรับครม.นี่นะครับมันก็ไปปรับนะครับใน
อืม
กระทรวงหลักๆนะครับทั้งสิ้นเลยแต่ทั้งหมดถ้าคุณนะครับสมศักดิ์นะคุณณรงค์ประมาณดูนะมันจะอยู่ใน
ครับ
นะครับโควต้าของพรรคเพื่อไทยทั้งนั้นเลยนะฮะ
ใช่ฮะหลักๆนี้เพื่อไทยถูก
เหมือนจะปรับเฉพาะพรรคเพื่อไทยทั้งนั้นเลย
ปรับเยอะเลยฮะ
มันทำให้เราเห็นว่าณภายใต้การร่วมรัฐบาลนะ
ครับ
ของรัฐบาลแบบนี้ อำนาจนะครับของเพื่อไทยเนี่ยเข้าไปแตะนะฮะในพรรคร่วมไม่ได้เลยไม่ว่าจะเป็นภูมิใจไทยพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติ
อืม ครับ
นะครับการปรับทั้งหมดอยู่ที่เพื่อไทยและถ้าไปปรับดูนะสัญญาณการปรับเนี่ยหนึ่งน่าสนใจมาก
ครับ
คือเป็นการรักษาดุลอำนาจนะครับในกลุ่มนะครับ3ป
อือฮึ
ที่ไม่ใช่ปีกของพลเอก ประวิตร
ครับ
แต่เป็นการปรับกระชับในความสัมพันธ์ทางอำนาจโดยเฉพาะกระทรวงกลาโหมเนี่ยผมสนใจมาก
อาๆๆใช่ใช่ฮะ
นะกระทรวงกลาโหมเนี่ยคือเราประเมินกันมานานแล้ว
ครับ
ว่าคุณเศรษฐาก็ทำตำแหน่งนี้มานาน
ครับ
เขาเข้าไปดูแลในกระทรวงกลาโหมมานานแล้วคุณสุทินเป็นรัฐมนตรีจริงแต่บทบาทของท่านเหมือนกับโฆษกของกระทรวงกลาโหม
ครับ ครับ
บทบาทนี้ผมคิดว่าสังคมรับรู้แต่ถ้าดูตัวนะครับที่เขาวางเอาไว้นะครับที่จะมาเป็นรัฐมนตรีช่วย
อือฮึ
เราเห็นชัดในความสัมพันธ์ทางอำนาจระหว่างอำนาจเก่าก็คือรัฐบาลก็คือพลเอก
ตอนทำพายุ
ประยุทธ์ถึงแม้ว่าวัน
ครับ
ใช่ครับ
นี้ท่านจะเป็นองคมนตรีไปแล้วนะฮะ
ครับ
อืม
แต่ถ้าเราดูเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการกระชับอำนาจของในปีก นะครับรัฐบาลเก่ารัฐบาลเพื่อไทยกับปีกของพลเอกประยุทธ์
อือฮึ ครับ
ให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น นะครับแล้วก็บวกกับนะครับถ้าเราไปดูกระทรวงที่มีโอกาสที่มีกระแสข่าวนะคือกระทรวงสาธารณสุขเข้าใจได้
ครับ
เสียงวิพากษ์วิจารณ์เยอะมาก
ครับ
เสียงวิพากษ์วิจารณ์เยอะมากว่านโยบายยาบ้า5เม็ดเนี่ย
ครับ
มันอาจจะมาก่อนหน้านี้นะแต่มันมาบังเอิญมันมาออกในรัฐบาลอยู่ในช่วงของที่คุณหมอชลน่านมาเป็นรัฐมนตรีเนี่ย
ครับ
แล้วปรากฏว่าเสียงวิพากษ์วิจารณ์ผลกระทบที่ตามมาค่อนข้างหนัก
อืม
นะครับแล้วบวกกับนะครับอาจจะเป็นปัญหาของตัวท่านเองในการบริหารกระทรวงซึ่งมันไม่สามารถที่จะนะครับรักษาภาพลักษณ์ชื่อเสียงผลงานเอาไว้ได้นั่นก็ต้องปรับนะครับ
อือฮึ อืม มีคุณสุทินนะฮะที่อาจจะหลุดโผไปเลยนะฮะมีคุณหมอชลน่านนะครับแล้วก็เอ๊ะอย่างงวดนี้ครับอาจารย์ฮะ
ครับ
อุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรไม่มาทดลองฝีมือในการบริหารราชการบ้างเหรอฮะเพราะยังไม่มีโผขึ้นมาว่าจะเป็นตำแหน่งไหนเลยนะครับ
ใช่จริงๆผมคิดว่าหลายๆคนคงมองนะว่าถ้าเกิดว่าคุณอุ๊งอิ๊งถูกวางเอาไว้เพื่อที่จะเป็นนะครับแคนดิเดตนายกคนต่อไปต่อจากท่านเศรษฐา
ครับ ครับ
นี่เป็นโอกาสสำคัญเลยในการที่จะนะครับลงมาลองงาน
อือฮึ
อืม
นะครับตัวเองในฐานะเป็นรองประธานซอฟต์พาวเวอร์
ครับ
ทำเรื่องนี้นะครับแล้วก็มันมีกระทรวงที่ผมคิดว่ามันสามารถเคลื่อนเรื่องนี้ได้อย่างเช่นกระทรวงวัฒนธรรม
ครับ
กระทรวงวัฒนธรรมเป็นกระทรวงที่เราก็รู้ว่านะถ้าเราไม่เทียบเกรดนะ
ครับ
เป็นกระทรวงที่เป็น safe zone มากๆนะฮะมีข้อวิพากษ์วิจารณ์น้อยเป็นกระทรวงที่เอื้อให้กับคุณอุ๊งอิ๊งถ้า
ครับ
ครับ
จะเข้ามาดูแลกระทรวงนี้
โอ้เป็นกระทรวงประชาสัมพันธ์เลยล่ะครับเนี่ยฮะอืม
ใช่ครับแล้วก็ใช้วัฒนธรรมเนี่ยซึ่งเป็นจุดแข็งของสังคมไทยในการเคลื่อนนโยบายซอฟต์พาวเวอร์เนี่ย
ครับ
ผมว่านี่จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแต่ถ้ามองอย่างนี้นะครับแสดงว่านะเจ้าของพรรคหรือว่าคนที่มีอำนาจตัวจริงในการปรับครม.เนี่ยยังไม่อยากให้คุณอุ๊งอิ๊งเข้าสู่สนามการเมืองอย่างที่เป็นทางการเพราะอาจจะต้อง นะครับอยู่ในเกมที่มีการต่อรองกันตลอดระยะเวลารัฐบาลแน่ๆเขาก็ไม่อยากให้ลูกสาวเข้ามาอยู่ในเงื่อนไข
อ่าฮะครับครับอาจารย์มองว่าเนี่ยเพื่อไทยปรับหลายตำแหน่งมากๆแต่ว่าไม่ไปแตะพรรคร่วมรัฐบาลเลยเพราะว่าอะไรฮะเงื่อนไขเราต้อง หวังพึ่งพรรคร่วมรัฐบาลอยู่แล้วฮะเพื่อไทยเนี่ยไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงเสียงดังไม่พอเลยเหรอครับ
ใช่ครับก็คือ ถ้าประเมินอย่างนี้นะฮะอำนาจนะครับของรัฐบาลเนี่ยมันกระจัดกระจายอยู่ในพรรคร่วมด้วย
ครับ
ก็คือมันถูกนะครับ แบ่งโควต้าตามจำนวนสสของแต่ละพรรค
ครับ
นะครับอย่างเช่นภูมิใจไทย 60-70 คนก็ 4-5 ที่นั่ง
อือฮึ
ถ้าจะปรับยังไงก็ปรับอยู่ในกลุ่มหรือว่าเป็นอำนาจการตัดสินใจของหัวหน้าพรรค
ครับ
พลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติเช่นเดียวกันถ้าจะปรับก็อยู่ในอำนาจนะครับของพรรคนั้นโดยที่รัฐบาลนะพรรคเพื่อไทยคงจะไม่เข้าไปแต่ต้องนอกเสียจาก นะรัฐมนตรีนะฮะเจ้ากระทรวงหรือรัฐมนตรีช่วยในโควต้าของพรรคการเมืองต่างๆเนี่ยทำงานแล้วผลงานไม่เป็นที่ประจักษ์จริงๆมีข้อวิพากษ์วิจารณ์นะครับในทางสังคมอย่างกว้างขวาง
อือฮึ ครับ
อาจจะมีนะครับสัญญาณเตือนจากพรรคเพื่อไทยแต่ถ้าดูนะวันนี้ยังไม่เห็นนะครับสัญญาณเตือนว่ารัฐมนตรีกระทรวงนี้รัฐมนตรีช่วย นะครับกระทรวงนี้ของพรรคการเมืองนี้ต้องปรับนะยังไม่เห็นสัญญาณนะ
อ่าฮะ
น้ำหนักไปอยู่ที่พรรคเพื่อไทยทั้งหมดเลยครับ
อืม
ครับครับแบบมีบางกระแสด้วยนะน้องบอยคุณผู้ชมคุณผู้ฟังอาจารย์ฮะว่า
ครับ
ครับ
ในส่วนของพลังประชารัฐเนี่ยข่าวแว่วๆว่าพลเอกประวิตรจะกลับมานั่งรองนายกดูแลฝ่ายความมั่นคงเมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวไปถามท่านร้องเฮ้ยเลยฮะแล้ว
อืม <laughs> ตกใจ
พยายามจะส่ายหน้าท่านประวิตรนะครับครับ
ท่านอาจจะหวังมากกว่านั้นนะ
อ่า
ท่านอาจจะหวังมากกว่านั้นแต่สถานการณ์ตอนนี้ไม่เอื้อแล้ว
อืม
ครับ
นะครับวาสนาไม่นำส่งถึงท่านแล้วครับ
อ
อื
ื
มนะฮะเพื่อไทยเปลี่ยนแปลงอย่างนี้จะไม่มีคลื่นใต้น้ำเหรอครับอาจารย์ฮะ
ม
มีแน่ฮะมีแน่นะครับเพราะว่านะคนที่ผิดหวัง นะครับก็ส่งสัญญาณ
ครับ
นะครับแต่ก็รู้ว่านะครับเพื่อไทยนะรู้ดีว่าอำนาจนะครับสูงสุดอยู่ที่ไหนยังไง
ครับ
นะครับที่สิงสถิตของอำนาจอยู่ที่ไหนยังไงอาจจะไม่พอใจได้
อือฮึ
นะครับแต่ไม่มีอำนาจการต่อรอง นะก็คืออาจจะนะครับตีออกชกตัวนะฮะนั่งบ่นกันในไลน์กรุ๊ปตัวเอง
อือฮึ ครับครับ
ว่าทำไมนายของเราไม่ได้นะลูกพี่เราไม่ได้
ครับ
ทำไมต้องปรับลูกพี่เราออกคือบ่นได้แค่เนี้ย
อ่าฮะ
เพราะความสัมพันธ์ทางอำนาจของพรรคเพื่อไทยนั้นมันรวมศูนย์ค่อนข้างชัดเจนอยู่ที่
คนคนเดียว
คนที่ <laughs> คนคนเดียวก็คือคุณทักษิณ
อ่าฮะ ครับ
ครับ
ครับเพราะว่าอย่างโควต้าสสอีสานเขาเนี่ย70-80เสียงเลยเนี่ยแต่ว่าโอ้โหมาปรับแกนนำอีสานออกไปอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็สักท่านสองท่านเนี่ยที่จะต้องหลุดโผออกไปเนี่ยก็ดูเหมือนว่าเกรงเหลือเกินว่าคลื่นใต้น้ำของเพื่อไทยจะมาแรงแล้วก็พรรคอื่นกำลังกระแสะหรือว่าเลี้ยงดูปูเสื่อสมาชิกเพื่อไทยบางส่วนของอีสานอยู่ด้วยเนี่ยเขาลือกันขนาดนั้นนะครับอาจารย์
ถึงมีก็ทำอะไรไม่ได้นะครับถึงมีถ้าก็ทำอะไรไม่ได้อย่างที่บอกว่าคือถึงแม้ว่าจะมีพรรคอื่นพร้อมที่จะสนับสนุนงบประมาณคอยดูแล นะครับเป็นท่อน้ำเลี้ยงนะหวังใจที่จะให้เขาออกจากเพื่อไทยระยะยาวไปอยู่กับพรรคนู้นพรรคนี้
ครับ ครับ
แต่เขารู้ดีว่าสถานการณ์นะครับตอนนี้และอนาคตนะเขานะ คือส่วนหนึ่งมันมาจากเพื่อไทย
อือฮึ อือฮึ
นะครับที่ได้ผูกคนเหล่านี้เอาไว้ทั้งหมด
ครับ
นะครับแล้วเวลาเลือกตั้งครั้งหน้าถ้าย้ายพรรคยังไงนะครับผมคิดว่าเขาก็ลำบากในการที่จะหาคะแนนเสียงเขาจำเป็นต้องอยู่สภาวะนะครับที่ไร้อำนาจการต่อรองแบบนี้
ครับ อ๋อๆๆครับ อะฮะ
ในเมื่อนะครับสถานการณ์มันกำหนดคือต้องยอมรับว่าการวางยุทธศาสตร์นะครับของแกนนำพรรคเขาฉลาดที่ทำให้พลังอำนาจของสสที่มีถ้าเป็นพรรคอื่นนะ
ครับ อะฮะ ครับ
กลุ่มก้อนต่างๆ40-50 คนเนี่ยต่อรองได้เยอะแต่พอมาอยู่พรรคเพื่อไทยเนี่ยหมดสภาพเลย
อาๆๆๆ
ก็คือทุกคนต้องยอมทั้งหมด
ต้องครับ ครับคือจะกลับไปเช็กเรตติงตัวเองเนี่ยที่เราได้มาเป็นสสเนี่ยเพราะกระแสเราเองหรือก็กระแสพรรคไงก็เลยยังไม่กล้าใช่ไหมครับ
ใช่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 ครับใช่ครับ
ชักเข้าชักออกเฮ้ยเราจะไปอยู่พรรคอื่นเราจะมาอีกหรือเปล่าเพราะกระแสอาจจะไม่ใช่ตัวเราเองไงครับ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับก็คือมันคือเขาอาจจะมีต้นทุนนะฮะในพื้นที่ในจังหวัดของเขา
ครับ
แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าในพื้นที่นะฮะในภูมิภาคในภูมิรัฐศาสตร์นะครับในภูมิภาคเนี่ยพรรคเพื่อไทยยังมีบทบาท
อืม
นะครับอยู่ค่อนข้างมากแล้ววิธีการนะครับในการบริหารพรรคเนี่ย
ครับ
ในการที่จะจัดสรรตำแหน่งแห่งที่ว่าใครจะได้ตำแหน่งแห่งที่เนี่ยมันเป็นการจัดสรรแบบ CEO อะครับ
ครับ
CEO ก็คือแล้วแต่เจ้าของแล้วแต่ผู้มีอำนาจสูงสุดจะจัดวาง
ครับ
มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับแต่ละกลุ่ม
อะฮะ
ในมุ้งการเมืองนั้นๆจะมีโอกาสการต่อรองอันนี้ มันเป็นนะฮะการเมืองที่คือถ้าเป็นก็เป็นแบบสมัยก่อนตอนสมัยไทยรักไทยที่ยังเป็นกุ้ม
อือฮึ
และเป็นมุ้งเป็นซุ้มในการที่จะต่อรองได้แต่ผมเป็นเพื่อไทยทุกคนต้องอยู่ภายใต้นะครับความเป็นสมาชิกขององค์กรในรูปของบริษัทแล้วแต่เจ้าของเขาจะกำหนดยังไงใช่ครับ
บริษัท CEO จะชี้ทิศทางองค์กรไปทางไหนนะครับ
ใช่ครับนี่คือน่าเสียดายนะคือน่าเสียดายผมคิดว่าในพรรคเพื่อไทยมีบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถเยอะมีคนหนุ่มคนสาวมีบุคลากรเยอะแต่พอเวลาจัดการแบบนี้มันก็เลย
อา ครับครับ อืม
นะมันก็เลยทำให้เห็นแบบนี้ไร้สสที่ประชาชนเลือกมาเนี่ยไร้อำนาจการต่อรอง
อะฮะ
นะครับแต่เข้าใจได้เพราะว่าในสถานการณ์แบบนี้ก็ต้องทำนะครับอยู่ 2-3 เรื่องคือ1กระชับรักษาความสัมพันธ์ทางอำนาจกับกลุ่มอำนาจเก่าเอาไว้
ครับ
ครับ
2นะครับต้องการปลุกกระแสสร้างคะแนนนิยมหลังจากมัน7 เดือนเนี่ยมันตกต่ำมาตลอด
ครับ
3นะอาจจะใช้เวทีนี้ในการปรับเปลี่ยนให้ทุกคนได้มีโอกาสนะฮะเล่นเกมเก้าอี้ดนตรีของอำนาจ
อืม
สลับปรับเปลี่ยนไป
อาๆๆๆมีโอกาสเป็นไปได้ที่เขาบอกว่าสมบัติผลัดกันชมอ่ะอยู่
ใช่ครับใช่ครับครับ
6 เดือน
ครับ
คนละ6เดือนคนละ 6เดือนอย่างนั้นนะฮะอาจารย์
ใช่ครับ แล้วก็ถ้าเราดูนะวิธีการบริหารนะฮะของคุณทักษิณเขาผมคิดว่า 7-8 เดือนเนี่ยมันมี KPI ของมันอยู่แล้ว
ครับ
ตัวชี้วัดว่ารัฐมนตรีคนใดโลกลืมรัฐมนตรีคนใดมีความสามารถแค่ไปกล่าวเปิดงาน
อะฮะ ครับ ครับ
แล้วก็เป็นโฆษกแทนรัฐมนตรีเนี่ยคนเหล่านี้อาจจะถูกปร
อืม
อะฮะ
ับเพื่อที่จะทำให้เลือกคนใหม่ๆมาสร้างกระแสแทน
ครับครับอีกสักประเด็นหนึ่งครับอาจารย์ฮะ
ครับ
ไม่มีกระแสข่าวเอาขอหยิบยกประชาธิปัตย์มาวันนี้ข่าวออกมาว่าการเลือกตั้งครั้งต่อไปเนี่ยอาจจะตัดชื่อคุณชวนลงสมัครสสปาร์ตี้ลิสต์ในส่วนของประชาธิปัตย์เนี่ยแต่ไม่แน่ใจว่าในส่วนของแกนนำออกมาปฏิเสธข่าวนี้หรือยังแต่ถ้ามันเป็นข่าวจริงมันเป็นกระแสข่าวที่แนวโน้มมันเป็นไปได้จริงเนี่ยประชาธิปัตย์เกิดอะไรขึ้นเหรอครับอาจารย์ฮะ
คือผมประเมินว่าประชาธิปัตย์ตอนนี้นะฮะมันปัญหาภายในของเขานะถึงแม้ว่าเขาจะสามารถเลือกตั้งนะผู้บริหารได้แล้ว
ครับ
นะมีหัวหน้าพรรคมีกรรมการบริหารแต่ปัญหาภายในเขายังมีความแตกแยก
อือฮึ
นะครับกันอยู่ระหว่างนะคนที่มีอำนาจนะครับที่มาเป็นกรรมการบริหารกับกลุ่มอำนาจเก่า
ครับ
ที่ยังไม่ลงรอยกัน
ครับ
ครับ
ยังไม่สามารถนะครับหาจุดสมดุลนะครับของปัญหาภายในพรรคได้จึงไม่แปลกนะจึงจำสถานการณ์แบบนี้เรื่องของการปล่อยข่าวเรื่องของการต้องการลดนะอำนาจโดยเฉพาะอำนาจในเชิงสัญลักษณ์ซึ่งเราปฏิเสธไม่ได้ว่าคุณชวนเนี่ยนะทุกวันนี้นะท่านก็เป็นสมาชิกพรรคแต่ต้นทุนหรือว่าอำนาจในเชิงบารมีนะอำนาจในด้านที่ไม่เป็นทางการในพรรคเขายังมีเหนือกว่าหัวหน้าพรรคคนปัจจุบัน
ครับ ครับ ครับ
พอคุณหัวหน้าพรรคคนปัจจุบันเนี่ยนะฮะเขาเป็นหัวหน้าพรรคแต่เป็นหัวหน้าพรรคที่เป็นทางการแต่บารมีในพรรคก็สู้คุณชวน
สู้คุณชวนไม่ได้
อันนี้แหละฮะมันจำเป็นที่ต้องพยายามที่ต้องปล่อยข่าวดิสเครดิตเพื่อลดนะอำนาจของคุณชวนในด้านที่
อืม ฮะ
ในด้านที่เป็นเชิงบารมีแต่ต้องบอกนะว่าทำแบบนี้ไม่มีทาง
อือฮึ
อืม
ยิ่งทำแบบนี้ไม่ว่าจะปรับคุณชวนไปอยู่ตรงไหนบารมีเขาจะมากขึ้นมากขึ้น
โอ้โฮ ครับครับถ้าไม่มีคุณชวนลงสมัครจริงๆเนี่ยครับอาจารย์
เพราะอำนาจในด้าน
ประชาธิปัตย์จะเป็นยังไงล่ะครับเนี่ย
คือมันอันดับแรกเลยนะก็คือหนึ่ง นะมันง่ายในการที่จะเข้าร่วมรัฐบาล
ครับ
<laughs> ง่ายในการปรับเปลี่ยนจุดยืนเพราะว่าเรารู้สึกว่าคุณชวนเนี่ยนอกจากมีอำนาจในด้านที่ไม่เป็นทางการแต่ท่านยังผูก จุดยืนทางการเมืองบางอย่าง
ของท่านแข็งโป๊กเลยฮะเนี่ย
ในการ ตรงหน้าแล้วก็พอจุดยืนเนี่ยมันไปพันกับนะครับจุดยืนของพรรคด้วย
อะฮะ ครับ
แต่ถ้าคุณชวนหายไปจากเงื่อนไขนี้เสีย
ครับ
ต่อไปกรรมการบริหารพรรคเลือกได้มา5คน10คน นะครับซึ่งก็อาจจะปรับยุทธวิธีก็ได้เหมือนกับพรรคการเมืองอื่นคือได้มา10คน20คนก็พอใจแล้วก็แน่นอนว่าก็คือแทนที่จะเป็นฝ่ายค้านก็ปรับบทบาทของพรรคให้มาเป็นพรรคแบบ
ครับ
ก็คือไม่มีทางที่จะเป็นฝ่ายค้านนะ
ครับเป็นรัฐบาลทุกยุคทุกสมัยเหมือนพรรคการเมืองใดการเมืองหนึ่งที่มีอยู่อา
ใช่ครับ แต่ถ้ามีคุณชวนอยู่มีแกนนำหลักๆคุณชวนคุณจุรินทร์คุณบัญญัติเนี่ย
ๆครับ ครับ
โอกาสที่จะเป็นฝ่ายค้านไม่ได้เพราะคนเหล่านี้เขายืนหยัดในเชิงอุดมการณ์เอาไว้
อาใช่ครับ
เพราะฉะนั้นต้องทำให้คนกลุ่มนี้หายไปหรือลดบทบาทให้ได้มากที่สุด
อืม ครับครับก้าวไกลแล้วครับอาจารย์ฮะก่อนหน้านี้อาจารย์เคยวิเคราะห์บอกว่าก็มีแนวโน้มเหมือนกันที่อนาคตอันใกล้เนี่ยถ้าเกิดเขาจับมือกันสองพรรคเพื่อไทยกับก้าวไกลเนี่ย โอกาสที่จะมาร่วมตั้งรัฐบาลยังมีอยู่ไหมครับอาจารย์ฮะ
คือมันก็เป็นมีถามว่าสำหรับผมเนี่ยนะผมคิดว่าหลายคนนะก็คิดว่าถ้าเพื่อไทยจะฟื้นคะแนนนิยม
ครับ
ครับ
ให้กลับมานะครับมันไม่มีทางอื่น นะนอกมีอยู่สองทางก็คือหนึ่งทำนโยบายที่สัญญาไว้กับประชาชนให้ครบ อย่างเช่นนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยก็ต้องกลับมาสู่เงื่อนไขเดิมตั้งแต่เริ่มหาเสียง
ครับ
สองการขึ้นค่าจ้างแรงงานต้อง400 บาทสามเรื่องนะครับ ใครนะเรื่องของนะครับบัณฑิตจบใหม่คือทั้งหมด
อือฮึ
ถ้าเพื่อไทยอยากจะฟื้นกระแสเนี่ย ก็ต้องทำนโยบายให้ได้ก่อน
คุณต้องทำอันนี้ให้ได้อา
สองถ้าอันนี้ยังไม่ได้ก็ต้องกลับมาร่วมมือกับก้าวไกล
ๆครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากนะเป็นเรื่องใหญ่มากที่ผมคิดว่าหลายๆคนอยากให้เป็นเช่นนั้นเพราะทุกคนมองรู้ดีว่าเงื่อนไขในเชิงโครงสร้างมันเป็นเงื่อนไขแบบนะฮะเขาเรียกว่าสามก๊กสองฝ่าย
ครับ
สามก๊กก็คืออำนาจเก่าเพื่อไทยและก็ก้าวไกล
ฮะ
ซึ่งแน่นอนนะพื้นที่การเมืองปัจจุบันนะ มันอยู่ที่เพื่อไทยกับก้าวไกลถ้าสองพรรคนี้ร่วมมือกัน นะครับแล้วก็ปล่อยโดดเดี่ยวอำนาจเก่าซึ่งอันเนี้ยผมคิดว่าคะแนนนิยมของพรรคเพื่อไทยก็จะกลับมา
อืม
แล้วประชาชนจำนวนมากที่อาจจะไม่พอใจพรรค
ครับ
เพื่อไทยก่อนหน้านี้ก็อาจจะยังไงมองว่านี่คือเกมการเมืองเพื่อกำจัดอำนาจเก่ามันอาจจะดูนะเลือดลอยนะ
ครับ ฮะ
แต่นะฮะคุณณรงค์คุณสมศักดิ์ก่อนหน้านี้ถามว่าใครจะเชื่อเพื่อไทยจะร่วมมือกับสามปอ
ครับ
มันมองไม่เห็นประตูเลยครับเออ
ไปฮะ ยังไงนะมองไม่เห็นประตูเลยนะโอ้โหมีการสร้างละคร
ครับ ครับ
แต่งงานกันระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกลทุกคนก็เชื่อเห็นไหม
ครับ
ในสถานการณ์แบบนี้ผมคิดว่ามันก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะเพราะว่าในทางการเมืองมันต้องมีทางเลือกมากกว่าสองทางเสมออาจจะเป็น
ครับ
the third way ของพรรคเพื่อไทยก็ได้ถ้ามองดูแล้วสวหมดอายุแล้ว
อืม ครับ
และที่สำคัญทุกคนก็ประเมินตรงกันนะว่าในการเลือกตั้งครั้งหน้านะสวเนี่ย จะมีการเลือกตั้งตามฐานสาขาอาชีพจะมีสวของสายพรรคการเมืองสองพรรคเนี่ยจะคุมพื้นที่คือสายพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกล
กับสายก้าวไกลอาฮะ
ใช่แล้วถ้าเกิดเขาอาจจะไม่ร่วมกันตอนนี้แต่ถ้าเลือกตั้งครั้งหน้าถ้าเพื่อไทยก้าวไกลจับมือกันนะผมคิดว่าสังคมอยากเห็นแบบนี้
ครับ อะฮะฮะเพราะดูการทำงานของฝ่ายค้านที่นำโดยก้าวไกลเนี่ยนะฮะเทียบกับการทำงานของก้าวไกลในยุคของท่านประยุทธ์เนี่ยนะฮะ ผิดหูผิดตาผิดฝาผิดตัวกันเลยนะฮะยุคของท่านประยุทธ์เนี่ยใส่นะใส่เต็มจัดหนักอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าพอยุคเนี้ย
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับใช่ครับ
เหมือนใส่ไม่เต็มแขนแล้วก็ต่อยไม่เต็มหมัดอะประมาณนั้นนะอาจารย์
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับก็คือเหมือนกับที่เขาต้องรักษานะครับสัมพันธภาพทางอำนาจเอาไว้นะฮะ
อือฮึ
ครับ
ถามว่าโอเคเที่ยวนี้อภิปรายหนักไหมอภิปรายหนักนะ
ครับ
อภิปรายหนักนะครับในฐานนั้นตามมาตรา152เนี่ยแต่ก็เลือกที่จะไม่ลงมติ
อืม
ครับ
นะครับแต่หลายๆอย่างหลายคนก็มองว่าเขาอาจจะมองระยะยาวก็ได้คือการอภิปรายอย่างนี้แล้วบวกกับสิ่งที่รัฐบาลใส่เกียร์ว่างด้วยอย่างเช่น ไม่มีการแก้ปัญหาสำนักงานตำรวจแห่งชาติเรื่องนี้นะฮะคุณสมศักดิ์ก็คงจับตาอยู่ในฐานะที่เป็นนักข่าวสายตำรวจ
ครับ ครับ
ทำไมนายกเป็นคนที่คุมสำนักงานตำรวจแห่งชาติแต่ปล่อยให้ปัญหานี้เรื้อรัง
ครับ
ครับ
อันนี้น่าสนใจสองปัญหาในกองทัพ
ครับ
รัฐบาลก็เลือกที่จะลอยตัว
อือฮึ
สามปัญหากระบวนการยุติธรรม ซึ่งอันนี้ที่ผมสนใจก็คือหรือเขาอาจจะมองเกมยาว
อืม
ปล่อยให้สถาบันค้ำยันอำนาจเก่าเสื่อมศรัทธาจากประชาชนอย่างหนัก
ครับ
รัฐบาลปล่อยเกียร์ว่างทั้งหมดก็คือไม่ไปแตะเลยให้มันเสื่อมไปโดยธรรมชาติ
ครับ
ในขณะที่รัฐบาลฝ่ายค้านก็ขยี้เต็มที่
อือฮึ
ให้ประชาชนรู้สึกว่า ถ้าการเลือกตั้งข้างหน้าเพื่อไทยกับก้าวไกลชูธงปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม
ครับ
ปฏิรูปตำรวจปฏิรูปกองทัพ
อือฮึ
ปฏิรูปนะฮะราชการเนี่ยผมคิดว่าสังคมเอาด้วย
อาใช่
พอเอาด้วยปั๊บมันเป็นเหตุให้สองพรรคนี้ต้องร่วมมือกันโดยปริยาย
ครับครับเนี่ยครับหลายคนบอกว่าหวังอย่างนั้นแหละครับเพราะว่ามันยังมีประเด็นที่มันหมักหมมนะฮะอยู่เนี่ยถ้าสองพรรคนี้ชูขึ้นมา
ใช่ครับนี่แหละผมมองผมมันแปลกคือ7
ประชาชนซื้อครับอา
เดือนถึงแม้ว่าไม่มีงบประมาณ ถ้าอยากจะทำงานเนี่ยนายกปฏิรูปตำรวจเนี่ยแค่ตั้งธงคำว่าปฏิรูปเนี่ย
ครับ
แต่นี่ไม่เลยนิ่งเลยคุณสมศักดิ์ก็ต้องสังเกต
<laughs> ผมก็ฟังนิ่งเลยครับ
นิ่งเลยนิ่งเลย <laughs> กระบวนการยุติธรรมเนี่ยซึ่งเราก็เห็นว่ามันมีปัญหาจริงแต่
<laughs> ครับ
มันมีปัญหาหนักมากในยุคของคุณทักษิณ
อืม
อือฮะ
ในกรณีของคุณทักษิณกองทัพเนี่ยที่ผมจะมองว่านี่แหละคือเหตุผลที่ทำให้รัฐบาลต้องเนี่ย เหมือนกับเขาต้องการทำอันนี้เพราะว่ารู้ดีว่าสถาบันเหล่านี้มันค้ำยันอำนาจเก่าเอาไว้อะ
ครับครับ
อืม
อ่ะนะฮะฟังพอมองเห็นประเด็นแล้วก็มองเห็นแนวโน้มนะฮะการบ้านการเมืองเราจะเดินไปทางไหนเดี๋ยวรู้หลังสงกรานต์นะฮะเรื่องของโผครม.เพื่อไทยสะพัดขนาดไหนและจะมีคลื่นใต้น้ำจะส่งผลอะไรกับเพื่อไทยในฐานะแกนนำรัฐบาลหรือไม่ยังไงนะฮะวันนี้ขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
ครับยินดีครับครับสวัสดี
ขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ